สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็พากินข้าวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย จักสิถ่ายคลิปหยังให้เบิ่งแต่ละมื้อ นี่นะครับ นึ่งปลา น้ำจิ้มเบิ่งพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดๆเลยมื้อนี้ พากินคือเก่าพี่น้อง เบิ่งปลาพี่น้อง ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลานิลครับมื้อนี้ มากินนึ่งปลาพี่น้อง เปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนอาหารกินมื้อนี้ มาพี่น้องมา ปลานิลตัวใหญ่พุ้น เนื้อขาวจุนพูนเลยพี่น้อง น้ำจิ้มพี่น้อง จิ้มราด น้ำจิ้มรสเด็ดๆเลยพี่น้องนี่ มาเด้อครับ
กินข้าวกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำกันจ้า น้ำจิ้มพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บๆนัวๆ พี่ใหม่ตำเองค่ะ มาเด้อจ้ะ ใหม่ตำเอง ทำเองทุกขั้นตอนค่ะพี่น้อง แป๊บนึง 3 นาที มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง กินข้าวสวยจ้ะ ข้าวสวยก็แซ่บคือกันเนาะ
ลวกผักพี่น้อง ผักเปื่อยๆ
ชอบกินผักเยอะๆค่ะพี่น้อง น้องเอ้ยเนี่ย ดอกหอม ดอกหอมจ้ะพี่น้อง ดอกหอมนึ่ง แซ่บค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเลยพี่น้อง น้ำจิ้มเผ็ดๆเลยค่ะ ซ้ายกับขวานะคะ แต่ <coughs> พี่ใหม่ก็กินข้างนี้ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ชนกันอยู่แล้วค่ะ ปลาเนื้อหวานมากค่ะพี่น้อง ดูจังปักนึ่งผักสดค่ะพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะ
โดนได้กินพี่น้อง ปลานึ่ง มีแต่เผาอะไรก็นั่น มื้อนี้ก็เลยนึ่งปลา
แกง
น้ำจิ้มรสเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย หวานๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ผักนะพี่น้อง หนึ่งผัก
จะผักหลายๆแซ่บ
นิ่นตัวใหญ่กินเบิดรู้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ดอกกวางตุ้งค่ะพี่น้องดอกกวางตุ้งค่ะกวางตุ้ง นี่ก็ตีมากินผักกับพี่น้องแซ่บจ้ะ แซ่บเนาะ ปลาเหลือหวานหวานพี่น้อง เนื้อหวาน
มาเด้อครับเด้อแซ่บๆ
เป็นคนที่ขาดหอมไม่ได้
นี่ <laughs> ขาดหอมบ่ได้พี่น้อง
ขาดหอมไม่ได้พี่น้องขาดหอมไม่ได้ค่ะ
เด้อครับกินนำกันครับมื้อนี้ครับ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ หนึ่งปลานิลพี่น้อง
ไม่ต้องหอมสดหอมหนึ่งเนี่ยพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะ
ปลานิลตัวใหญ่เนาะ
มาจ้ะพี่น้องแซ่บหลายจ้า
เผาก็กินแล้ว เดี๋ยวนี้ ถ้าเทื่อหน้าเดี๋ยวต้มพี่น้อง
เปิดพัดลมจ้ะพี่น้องฮ้อน อากาศ มันเป็นแบบอบอ้าวจ้ะพี่น้อง บ่มีลมจ้ะ
หนาวคือฮ้อน กลับมาฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝุ่นนี่หยังก่อน ในกรุงเทพฯมันหลายฝุ่น มันเลยเอา เฮ็ดงานก่อสร้างฝุ่นมันหลาย เฮ็ดก่อสร้างหลายฝุ่นก็หลายพี่น้องเอ้ยในเมือง นี่พาปิดจมูกไปไสมาไสก็เลย ขี่รถไปซื้อผักวงเวียนพี่น้องเอ้ยกลับขึ้นมา เอาเสีย <laughs> เช็ดหนาของแดงจึงครึ่งไหม มีแต่ฝุ่นไหมพี่น้อง โอ้ย สิแหละในเมืองเป็นสิแหละพี่น้องฝุ่นหลาย คือบ้านนอกเฮา หาปูหาปลาอยู่บ้านนอก
น้ำจิ้มเป็นจังได เผ็ดเปรี้ยวหวาน
พอดี
เดี๋ยวเผ็ดหลายก็สิ
จิตจัด
วางยาเจ้าของอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าจะกินเผ็ดเนาะ เราอะ เนื้อปลาหวานหวาน
ปลาหวานดี ขนาดสามารถหากินทั้งสวนทั้งสีหวาน มาใหม่ๆหนึ่ง ผักเปื่อยๆพี่น้อง ตรงนี้มัน
น้ำจิ้มก็ว่าเผ็ดปานใดดอกพอดีละ
พอดี
เผ็ดหลายก็
กินข้าวคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยสองตายายนี่แหละ เลยไปใส่มาใส่ดอก
เอาผักมา
มันหยุดก็บ่ได้หยุดนำเขาดอกพี่น้อง มีเวลาไปฮอด ที่
หยุดก็หยุดได้โตละ
เล่นข้างนอก
เฮ็ดงานไปนำหยุดไปนำล่ะพี่น้องก็บ่ได้ซีเรียสเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยมักเที่ยวปานใดนะพี่น้องก็อยู่ได้จ้ะ
บ่ค่อยมักเที่ยวนะ แต่คนมักเที่ยวอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้บ่ได้จังได๋ก็อยู่บ่ได้ จังเฮานี่บ่มักเที่ยวเฮาก็อยู่ได้ เด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลายจ้ะ ปลาหวานๆ มักแต่ผักนี่แหละ <laughs> มักกินผัก
ผักเปื่อยๆพี่น้องเอ้ย
กุ้ง
ตอนนี้มาใส่กระดูก
กุ้งปลา
ใส่กระดูกปลา โอ้ขอท่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินได้พี่น้อง
ยังไม่พากันไปหลับไปนอนเลยเนาะ
ต่อย่ำ
เด็ก ได้เนาะ
อยากใส่มือเลยพี่น้อง ม่างกันไปสิ้นเริ่มม่างแล้ว <laughs> กระดูก ถ้ายืนบ่มีกระดูกหลายคือยังปลาอย่างอื่น
ปลาขาวเนาะ ขาวกระดูกเยอะ ต้องกินต้องระวัง ติดคอนี่บ่ได้
ปลาขาวกระดูกมันน้อย มันน้อยแล้วเป็นแตก โอ้แซ่บหลายพี่น้องเลียมือแล้ว <laughs> ว่ากันเด้อพี่น้องเลียมือ แซ่บหลาย
บ่ธรรมดาเด้นี่ <laughs> บ่ธรรมดาเด้นี่แซ่บหลายจนว่าเลียมือว่าซั่น อ่ะแซ่บก็กินไป เฮ็ดเองแซ่บเองแล้วเนาะพี่น้อง ย่อลองว่าบ่แซ่บติล่ะ มื้อหลังบ่ได้กินเด้พ่อบ้านดารา
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันมื้อนี้ กินเป็นหมู่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันกระดูกมันมันๆนี่พี่น้อง แซ่บคัก อร่อยคัก อร่อยแท้ๆ อร่อยจังหู้ แซ่บอีหลี
อร่อยไม่ธรรมดา
ลำลำลำแต๊ๆ
จะงานจะนับ
อะไรอีก
พูดสิ พูดสิพ่อ จะงานจะนับ นับ นับ โหระพาแซ่บแล้ว
มักกินแต่สดโหระพา หนึ่งมันเสียรสชาติ กินมันไปเบิด หากินมัน ลาหมาก หมากพุ่งละ นี่กินข้าวแลงพี่น้อง โอ้โห ได้เฮ็ดหยังกินแต่ละมื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย ให้ยังมีปลา เมื่อกี้ไก่กับหมู กินจนเบื่อแล้วพี่น้อง ไก่กับหมูก็เลย แต่ว่าอดสากินซื่อๆ ยามมื้อเช้าก็ต้มไข่ หรือว่าไข่ตุ๋นยามมื้อเช้า
กินง่ายๆ เนาะ
ง่ายๆ พี่น้อง
ยามเช้าบ่ค่อยหิว สิมาหนักนี่แหละ หนักยามแลงนี่แหละ กินข้าวได้หลาย ยามเช้าบ่ค่อยหิว กินขนมกาแฟไปจั่งซั้นเนาะ ตอนเช้า บางเทื่อก็กินไข่คนละสองหน่วย
ดีแต่บ่ได้เช่าบ้านอยู่พี่น้อง น้องเพิ่นให้มาอยู่นำ หายากคือเจ้านายแบบนั้น เห็นซุมื้อเขาเจ้า เฮ็ดยามมื้อเช้า มื้อแลงเขาเจ้าก็ ออกไปนอนข้างนอก แต่ถือว่า เจ้านายดีครับ มาถึงเจ้านายดี อื่นก็ดีคือกันแล้วแต่ก็เขาเจ้าอยากไปอยู่ข้างนอกกว่า
อิสระไง
อิสระ ว่าอยู่นี่ก็ดีเพราะว่าเป็นคนบ่มักเที่ยวบ่มักนั่นล่ะพี่น้อง
มันคือลูกอัน พี่คนนั้นไหม พี่ชาคริต ปลาแถมเขาอีกบ่นะ
เริ่มเข้าอีกกันพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บมีแถมเขาอ่ะพี่น้อง
แซ่บคัก ย่านอ้วนพี่น้องเลยกิน เพราะว่ากินหลายมันสิผอมว่าซั่น
อย่าไป
เอาเห็นบ่อั่น ที่เห็น ในช่องอิหยังก็โก้พาอั่นเขาเจ้าคือกินคักกินเนี่ยกินจนนั้นเขาเจ้ายัง บ่อ้วนแหมพี่น้อง
ขึ้นเป็นกิโลกิโลเนาะ
อู้หลายกว่ากิโลพุ่นน่ะ หมูอิหยังหมูอิหยังก็
คนบ่อ้วน
คนบ่อ้วนกินหยังก็บ่อ้วนเนาะ
คนแบบว่า คนจ่อยกินจังใดก็บ่อ้วน
คนจ่อย
จังใดก็บ่อ้วน บัดเฮานะกินน้อยๆนิดหน่อยก็น้ำหนักขึ้น
มั่งหัวกันพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง หัวไหม โอ้ยพุ่นอ่ะ แต่น้อยมากกินตานี่พี่น้อง แต่น้อยพากันโจกกินตาก่อน มาปลาทูกัน ล้างสระว่ายน้ำ ได้ เดี๋ยวมื้อใดเอาเครือกล้วย กล้วยอิหยังอะ กล้วยด่าง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้อง
แต่พ่อปิดรูไว้อะ ปิดอย่างนั้นนกมันก็เข้าไปอีกเหมือนเดิมอะ มันก็มุด ใช่
เป็นไร คุมข้างบนมันละ ประมาณอีก 2 มื้อ เดี๋ยวลงเอามาบ่มพร้อม เพราะมันสุกแล้ว สุกแล้วก็สิเอาถ่ายเบิ่งพี่น้อง สีลายงามคือหยังนี่ สมคือกล้วยด่างอยู่ สีไอ้แบบ คือจั่งกล้วยไข่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่หวาน บ่หวานคัก บ่ฮู้ว่าลุงมาขุดเอาไป บ่ได้ถามป้ามุดเบิ่ง ไปเพาะ ไปขยาย
แกอยากได้แกก็เอาไปแล้ว
เอาไปขยาย
ถ้าแม่นเราอยากได้เราก็สิขุดไปตั๊ว บางคนเขาก็บ่มัก กินบ่ได้ บ่อยากเอาไป
กินบ่ได้ปะนะ กินได้อยู่เด้อ
ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่คักคือจั่งกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม
มันสิออกคล้ายๆ กล้วยไข่
เดี๋ยวมันหน่อยซื่อ
เพราะว่าสีมันจะลายซื่อกล้วย ส่ำกล้วยไข่
ไส้ข่อยเป็นหยังเนาะ <laughs> อยากออกมา
หาทางออกบ่ได้ละ <laughs> ติดหาทางออกบ่ได้
เพราะว่าน้องสั่งข้าว ก็สิหิวข้าว บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ กินแต่กาแฟกับขนม
ใช่แวะกิน พากันกินแล้วบ่ น้องน่าจะกินมาแล้ว
ไม่กินหรอก เชื่อสิ น้องบอกกินข้าวซื่อๆ ไปแป๊บเดียวเอง โอ้ บ่ไหวแล้วเด้อ แซ่บ อิ่ม อิ่มแล้ว
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ้านเฮ็ดอยู่
<coughs> อิ่มแล้วจ้า บัดนี้ <laughs> ใส่ข่อยไห้แล้ว อยากออกมาเล่นข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ย เคยออกมาเล่นนอกบ้านเนาะ มันฮอดเวลานอนแล้วลูก นอนไป
ค่ำแล้วเด้
ค่ำแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกะ ค่อยออกมาเล่นลูก
ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว
ตรงภู
แซ่บคักพี่น้อง จนไม่อยากลุก ว่ามื้อนี้กินโดนดีพี่น้องเอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ปาด
เอ้า แม่ง
แซ่บหลายพี่น้อง เบิดเกลี้ยง
พี่น้องเอ้ย
แซ่บคักแซ่บแน่
อันนึ่งมันอร่อยดี
เดี๋ยวมันหวานๆเนาะ ทอดก็แซ่บ ทอดราดพริกแซ่บเบิดล่ะ เมนูปลา มันก็อร่อยทุกเมนูแหละ จะย่างจะเผาจะทอดเนาะ แซ่บเบิด
น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บก็แซ่บไปนำ น้ำจิ้มบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บ ใส่ละ
แดดร่มลมตกแล้วจ้า
อากาศมันร้อนสิไปต่อแมงจีซอนเด้ รอแมงจีซอน คักเลยนี่
ติดเอ้ยติด พรุ่งนี้ค่อยออกมาลูก มันมืดแล้วจ้า นอนได้แล้ว เคยอยู่แต่ข้างนอกก็บ่อยากเข้าบ้านเนาะ บ่อยากเข้าบ้าน ไม่อยากเข้าบ้าน
โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ผมบ่อยากลุกพี่น้อง อันบ่เบิดบ่ลุกพี่น้อง
คักคัก
โอ้ย มันยังติดมือทีนี้
คักคักคัก ก็ไปล้างมือเอา
อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ว่างก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ แล้วก็คนที่เขาเลื่อนผ่านมาเห็นก็ฝากกดติดตามนะครับ
ฝากด้วยนะจ้า
มื้อนี้พ่อบ้านกับแม่บ้านก็เรียบร้อยครับ เหลือแต่จาน มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ